คอมช้า คอมแฮงก์คอมกาก อยากจัดสเปคลองของมาจัดกันได้เลยที่ notebookspec.com/pc/spec ระบบจัดสเปคของเรามีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น CPU Mainboard RAM การ์ดจอ VGA Hard Disk SSD หรือแม้แต่ชุดน้ำ อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ adminTun นะครับ และวันนี้ผมจะมา review การ์ดจอตัวเล็กราคาเบาๆจากค่าย AMD นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ XFX RX 460 นั่นเองนะครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะค่อนข้างที่จะเรียบๆตามสไตล์ XFX นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่ ทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านี่นะครับ ส่วนกล่องไม่มีอะไรน่าสนใจเอาไว้ก่อน ส่วนตัวการ์ดนะครับพระเอกของเราในงานนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโทนสีดำแดงมีพัดลม 2 ตัวขนาด 90 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้มีความพิเศษหนึ่งอย่างนั่นก็คือมันเป็นพัดลมจาก Cooler Master นั่นเองนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้ ถอดออกยังไงมาดูกัน จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะสองเขี้ยว สามารถกดลงไปได้กดลงไปปุ๊บ ทั้งสองเขี้ยวเลย แล้วก็ถอดพัดลมออกมาได้อย่างนี้นี่เองนะครับ ข้อดีของการถอดพัดลมได้คืออะไร คือการทำความสะอาดนั่นเองนะครับ การทั่วๆไปเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยจะมีฝุ่นเข้าไปสะสมตาม heatsink ที่อยู่ด้านในนะฮะทำให้ทำความสะอาดยากอาจจะต้องแบบรื้อการ์ดออกมา ปกติเนี่ยการ์ดจอทั่วไปจะไม่สามารถรื้อได้นะครับ เพราะว่ามีประกันติดอยู่นะฮะถ้าไขน็อตรื้อการ์ดออกบ่อยประกันหลุดแน่นอนประกันคุณไม่เหลือเลย ส่วน sink ระบายความร้อนด้านในนะครับเป็นแบบฟินอลูมิเนียมขนาดใหญ่หนาๆแล้วก็ heat pipe ด้านข้างนะครับตรงนี้ 2 เส้นเป็น heat pipe ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับส่วนด้านข้างตัวการ์ดนะครับมี heat pipe 2เส้นนะครับด้าน heat pipe สัมผัสกับ CPU ที่อยู่ด้านในนำความร้อนเข้าสู่ heat sink นะครับและระบายความร้อนให้พัดลมอีกทีหนึ่งด้านหลังตัวการ์ดนะครับมีเพียงเท่านี้นะฮะแต่ส่วนตัวการ์ดด้านหลังชุดระบายความร้อนยาวออกมากว่าตัวการ์ดประมาณ 1.5 นิ้วนะครับถ้าเราติดตั้งตัวการ์ดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นอยู่ประมาณด้านนี้นะฮะส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับมี DVI 1 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต และ HDMI 1 พอร์ตนะครับ และในส่วนสเปคของตัวการ์ดนะครับ ตัว GPU มีความเร็ว 1220 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน RAM เป็น GDDR5 ขนาด2 GB ความเร็ว 7,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ โอเคครับ และตอนนี้เรามาอยู่กันกับเกม GTA 5 นะครับ และกราฟิกของเราที่ใช้ในวันนี้ก็คือ Full HD นะครับ ส่วนค่าอื่นก็ตามเริ่มแรกที่เกมตั้งค่าให้มาเลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติม
We bring it to 'em! Who snitched? Back the fuck down!
ตำรวจไปไหนหมด
Forward! Don't be an idiot! Get out of the way or Suffer the consequence!
โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด เอาใหม่เอาใหม่ เอาไปโผล่ไปใหม่ครับตำรวจ ตอนนี้นะครับ frame rate ต่ำกว่า 50 แล้วนะเจอสภาพอากาศแบบเต็มๆนะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำเลยเดียว frame rate แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ สามารถเล่นได้แบบไม่เสียอรรถรสมากนักสำหรับ frame rate ช่วง 50-60 นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับ ส่วนกราฟิกของเรา ทั้งอุณหภูมิทั้ง frame rate อยู่ในระดับที่โอเค ถ้าเทียบกับราคาของตัวการ์ดที่ 4,000 บาทแล้วเนี่ย ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ 4,000 บาท เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราเดินมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดินมาผิดทางมันอยู่ฝั่งโน้น นี่เราไประเบิดหรือเปล่าพอส่งระเบิดลุยกันไปต่อ โอเคครับ เล่นกันไปพอหอมปากหอมคอนะครับกับการทดสอบเรื่องการเล่นเกมนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ rx 460 อันนี้นะครับ เรื่อง frame rate เรื่องประสิทธิภาพนี่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายเลย นั่นเพื่อนเราหรือเปล่าเอาเพื่อนเราเพื่อนเรา รถตู้เจ้าปัญหาคันเดียวนี่ทำแบบชิบหายไว้วอดทั้งตำบลทั้งสะพานเลยนะ แล้วพวกศัตรูนี่มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด ช่วงแม่งเอาระเบิดไปกินนี่ตายครับโดนยิงขนาดนี้ไม่ตายก็แปลกแล้วโอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประสิทธิภาพของ XFX RX 460 ตัวนี้นะครับซึ่งถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับราคาอยู่ที่ 3,980 บาทเท่านั้นนะครับเป็นการ์ดราคา 4,000 บาทที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดณตอนนี้นะครับสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมเลยทีเดียวแต่ต้องปรับกราฟิกต่ำลงสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆนะฮะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับผม adminTun ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ